สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม GuardianTales กันอีกเช่นเคยนะครับก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ในเกม GuardianTales แล้วนะแต่ว่าต้องบอกตามตรงว่าภายใน patch นี้เนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจมากขนาดนั้นนะครับโดยระบบใหม่ๆที่เข้ามาภายในเกมในรอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ที่เข้ามาในเกมนะครับแล้วก็ให้ดูพรีวิวในเรื่องของระบบห้องของฉันกันนิดหน่อยละกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นระบบใหม่ที่เข้ามาในเกมนะครับที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนหน้าล็อบบี้ได้ว่าเราจะดูแบบปราสาทลอยฟ้า หรือจะดูแบบภายในห้องนะครับซึ่งก็สามารถเปิดปิดตัวของ UI ต่างๆ ภายในหน้าเกมนะครับสลับฉากนะครับผมตรงนี้ได้นะครับว่าจะเปลี่ยนตรงไหนเป็นหน้าเริ่มต้นหรือเปล่าใครชอบแบบไหนก็เลือกได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเลือกฮีโร่ที่เราต้องการนำขึ้นมานะครับผมในหน้าห้องได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนในเรื่องของ costume ต่างๆ ได้ที่นี่เลยนะครับในบางกรณีที่แบบว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยมันมี costume นะครับอย่างเช่นอาจจะยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งละกันนะครับผมที่แบบว่ามี costume นะครับผมอย่างปูนะฮะคามาเอลละกันเนาะก็สามารถปรับเปลี่ยน costume ได้ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ในเรื่องของบ้านหรือปราสาทลอยฟ้านะครับเดี๋ยวในเรื่องของรีวิวตัวละครเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยในคลิปนี้นะครับเกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆ ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level 5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ ตัวละครที่เข้ามาใหม่ในรอบนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครคันหน้า ล้อเล่นนะครับผมอันนั้นมันเกิดใหม่เป็นไอดอลนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะฮะอ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮีโร่ที่ชื่อว่าออสเปแอนนานะครับ ซึ่งฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฮีโร่ประเภทอะไรนะครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้เปิดสักเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้มีเพชรเหลือใช้ หรือว่ายังมีตัวละครที่จำเป็นในการเปิดอีกค่อนข้างเยอะนะครับโอเคนะครับ เรามาดูรายละเอียดตัวละครกันหน่อยละกันนะครับ โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของค่า status ต่างๆ ตามนี้นะครับ พลังโจมตีนะครับผมอัตรา critical เลือดแล้วก็พลังป้องกันอยู่ในมาตรฐานที่ปกติทั่วไปนะครับผม แล้วก็ตัวของ skill ปาร์ตี้เนี่ยของเขาจะเป็นความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธ แล้วก็ความเสียหายของ skill เพิ่มขึ้นนะครับทำไมถึงบอกว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้หลักๆเลยนะครับ ปัจจัยที่ไม่ค่อยน่าเปิดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 1 มันเป็น damage dealer ระยะไกลนะครับ ซึ่งตามปกติมันควรจะเปิด เพราะว่าตัว damage dealer ระยะไกลหลายๆตัวเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับ 2 เป็นตัวละคร damage ไร้ธาตุนะครับ อันนี้ให้จำไว้ก่อนนะว่าเป็น damage dealer ระยะไกลแล้วก็ damage ไร้ธาตุแต่ว่าเราจะมาดูในเรื่องของ skill ต่างๆ ของตัวละครนะครับ ตัวของการโจมตีปกตินะครับผมของแอนนาเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็แค่เป็นการโจมตีที่จะใช้ตัวของร่มเนี่ยยิงออกไปเป็นปืนนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายระยะไกลแก่ศัตรูสั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้คือจบนะฮะ ต่อมานะครับ passive เองเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะครับในช่วงตอน 5 ดาวเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น passive ที่มีผลเฉพาะตัวละครของตัวเองเท่านั้นนะครับ เพราะว่า skill นี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขในการใช้งานด้วยนะครับผม และยังอวยแค่ตัวเองเท่านั้นไม่มีผลกับเพื่อนร่วมทีมเนาะ skill นี้เนี่ยถ้าหากว่าภายในปาร์ตี้เราเนี่ยมีเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 4 คนขึ้นไปนะครับ ค่าความเสียหายที่สร้างแก่ศัตรูจะเพิ่มขึ้น 40%และความเสียหายที่ได้รับเนี่ยจะลดลง 20%นั่นก็คือตีแรงขึ้นแล้วก็โดนเบาลงนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าภายในเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยมีสมาชิกน้อยกว่า 4 คนนะครับผม ค่าความเสียหายที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยจะมี 20%แล้วก็ความเสียหายที่จะได้รับเนี่ย แล้วก็ความเสียหายที่จะได้รับเนี่ยลดลง 40%นะครับ ก็คือตีแรงขึ้นนิดหน่อย แล้วก็โดนเบาลงขึ้นเยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขนะ ให้จำไว้ว่ามีผลแค่ตัวละครตัวเขาตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อมาในเรื่องของ chain skill ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น chain skill ที่ทำ damage อย่างเดียว pure ๆเลยนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ คือจบนะครับ ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวของกันเบลล่านะครับ โดยอาวุธประจำตัวของเขาเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ถ้าหากว่าการโจมตีปกติของเขาเนี่ยโดนเป้าหมายนะครับ จะเกิดการระเบิดภายใน 3 วินาที ซึ่งจะติดตั้งวัตถุระเบิดที่จะสร้างความเสียหายเท่ากับ 100%ของพลังโจมตีของตัวละครของแอนนานะครับ และเอฟเฟกต์นี้เนี่ยเกิดผลได้ 5 วิต่อ 1 ครั้ง ซึ่งค่อนข้างที่จะ cooldown นานอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 150%ของพลังโจมตีแก่ศัตรู ถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยเลือดน้อยกว่า 50%นะครับอ่ะนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มขีดจำกัด แล้วก็การสลักเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ Attack 10 เปอร์นะครับผม อันนี้ก็ Attack 15 เปอร์นะครับ แล้วก็ skill อาวุธก็จะเป็น Umbrella Shot นะครับ อ่ะก็จะเป็นการเอาตัวของร่มเนี่ยยิงออกไปนะฮะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งพอเราดูในเรื่องของรายละเอียด skill ต่างๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าลำบากมากๆนะครับ ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่ตามปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่า เป็น damage dealer เนี่ยโอ้ดูน่าจะค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรใช่ไหมนะฮะแล้วก็การโจมตีเนี่ยมีทั้งการโจมตีเดี่ยวแล้วก็การโจมตีหมู่ แต่ว่าในเรื่องของการโจมตีเนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่ามันสามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราไปดู test out ก่อนแล้วผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับในตอนท้ายคลิปเนาะว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยน่าเปิดขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ สิ่งหนึ่งที่แอนนาเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือตัวของเขาเนี่ยเป็น damage dealer ระยะไกลที่ damage ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะฮะ อันนี้ผมจะไม่ให้มาดูทีละ skill เหมือนเดิมนะแต่ผมจะตีให้ดูเรื่อยๆเลยละกันนะครับผมว่าการโจมตีปกติของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะเป็นการยิงนะครับผมยิงยิงแล้วก็ปามีดนะฮะยิงยิงแล้วก็ปามีดนะฮะส่วน skill อาวุธเนี่ยจะเป็นการสเปรย์ออกไปด้านหน้าเป็นรูปพัดนะครับผมแบบวงกว้างเนาะซึ่งถามว่า damage แรงไหมนะครับให้สังเกตที่ DPS ด้านซ้ายบนเอาเองละกันนะฮะนี่คือ DPS สูงสุดที่นางสามารถทำได้แล้วจริงๆนะครับคือมันค่อนข้างที่จะเบาเกินกว่าจะเป็น damage dealer ด้วยซ้ำแล้วก็ถ้าหากเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นที่ผมมองว่าเป็น damage dealer แล้วก็มี damage ที่น้อย แต่ว่ามันมีความน่าสนใจมากกว่าเนี่ยอย่างตัวของเลน่าเนี่ยเขายังมีความถึกเข้ามานะครับผมในเรื่องของทำให้ทีมถึกขึ้น แล้วก็อะไรเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ skill อาวุธเนี่ยถามว่า cooldown เร็วไหม cooldown ประมาณ 4 วิไม่ใช่ 4 วินะประมาณ 6 วิอะครับก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ไม่ได้แรงเลยนะครับซึ่งถ้าหากว่าตัวละครตัวนี้มันดันตีไม่ทะลุกำแพงอีกเนี่ยบอกเลยว่าเล่นลำบากมากๆ ไม่ว่าจะไปคอนเทนต์ไหนเนี่ยก็เล่นลำบากไปหมดเลยนะครับต่อให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะมีครบ 4 คนก็ไม่ได้คิดว่าจะเพิ่ม damage ได้เยอะขนาดนั้นนะ DPS ก็จะจบอยู่ที่ประมาณ 70,000-80,000 เอง ถ้าเปรียบเทียบกับ damage dealer ในปัจจุบันเนี่ยที่มันมีหลาย ๆ ตัวที่ DPS เนี่ยล่อไปเป็น120,000 130,000กันแล้ว ในการโจมตีนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าเป็น damage dealer ที่ไม่ดีเอามากๆเลยนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้เนาะไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นคอนเทนต์ไหนดีเลยด้วยซ้ำนะครับผมส่วนตัวเนี่ยถ้าหากว่าจะมีที่ให้มันเล่นจริงๆเนี่ยก็คงเหลือแค่เพียงแค่ story กับคอนเทนต์ที่จะเป็นโคลอเซียมนะฮะเท่านั้นเนาะแต่โคลอเซียมเนี่ยก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับเพราะว่ายิ่งเป็น damage dealer ที่เป็นไร้ธาตุเนี่ยตายแบบ ไม่ทันได้เกิดนะฮะอันนี้ก็พูดตามตรงเลยละกันเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปสรุปตัวละครตัวนี้กันดีกว่านะฮะ อย่างที่เห็นกันไปเลยละกันนะครับผมว่าตัวละครแอนนาเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ทำดีไซน์ตัวละครออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยก็จริงนะครับแต่ว่าในเรื่องของความสามารถของตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดหวังเอามากๆเลยนะครับถ้าจะให้แบบว่าไปเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นที่เป็น damage dealer ทีมไร้ธาตุเนี่ยมันมีตัวละครตัวอื่นที่มีความสามารถแบบนี้เก่งๆกว่าค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าอัศวินในอนาคตนะครับผมที่จะมีในเรื่องของ skill ปาร์ตี้ที่คล้ายกันนะครับแต่อาจจะไม่มีในเรื่องของการโจมตีแบบศัตรูเป็นหมู่ มากขนาดนั้น แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยยังมีในเรื่องของการลดกงลดเกราะและนำไปเล่นได้หลายคอนเทนต์มากกว่านะครับ cooldown skill ก็ไวกว่า DPS ก็สูงกว่า ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับตัวของอึนฮาหรือว่านาริหรือว่าตัวละครอื่นๆเลยนะครับที่เป็น damage dealer ระยะไกลไร้ธาตุเนี่ยบอกเลยว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันเก่งกว่ามากๆเลยทีเดียวแล้วก็มีประโยชน์กว่ามากๆนะครับส่วนในเรื่องของการที่จะนำไปเล่นคอนเทนต์ไหนได้บ้างเนี่ย arena เนี่ยถ้าหากว่ามันไม่มีพื้นที่ให้มันเล่นจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีความสามารถอะไรเลยที่จะเอาไปช่วยในเรื่องของการสนับสนุนให้เพื่อนร่วมทีมอีก3ตัวได้เก่งขึ้นนะครับหรือว่าอีก2ตัวได้เก่งขึ้น หรือในคอนเทนต์คอลลาเซียมเองก็ตามนะครับเจอทีมมืดเข้าไปนี่คือตายยกตี้แน่นอนนะครับผมต่อให้ตัวของแอนนาเนี่ยมันเป็น damage ที่โจมตีเป็นหมู่ได้ก็จริงนะครับแต่เอาจริงๆคือไม่ไหวนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นทีมโจมตีที่เขาชนะธาตุอย่างตัวธาตุมืดเนี่ยลูปิน่าเนี่ยภาษีดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างน่าผิดหวังอยู่พอสมควรนะครับส่วนถ้าใครอยากจะเก็บคอลเลคชันเอาไว้ดูสวยงามนะครับต้องบอกตามตรงว่านั่นแหละโมเดลตัวละครทำมาสวยแค่นั้นคือจบความสามารถไม่มีนะครับถ้าอยากจะเปิดจริงๆนะครับก็แนะนำว่าเปิดเพียงแค่ทำสมุดเท่านั้นนะครับถ้าใครที่แบบว่ายังมีตัวละครหลายๆตัวที่ยังเปิดได้ไม่ครบอย่างตัวของการเล่น arena การเล่นคอลอสเซียมการเล่น team deathmatch หรือว่าการตีบอสเองก็ตามนะครับไปจับพวกตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมาเปิดมาปั้นยังรู้สึกดีกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับตัวละครตัวนี้ไม่ว่ายังไงผมก็จะข้ามแบบ 100% เลยไม่มีทางเปิดแน่ๆนะครับแล้วค่อยไปดูตัวของดูริที่จะมาใน patch ถัดไปเพิ่มเติมอีกทีนึงนะฮะปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงนะว่ามีปัญหากับเรื่องของ ID ของเกาหลีเยอะมากผมก็เลยอาจจะไม่ได้เข้าไปรีวิวตัวละครเกาหลีมาให้ดูก่อนนะครับผมว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ย gameplay มันเป็นยังไงแต่อาจจะมาพูดให้ฟังได้เพียงแค่ว่าตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถยังไงแล้วก็น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับในเรื่องของ GuardianTales ก็ยังคงทำคลิปอยู่ลงเรื่อยๆแต่อาจจะทำน้อยลงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรที่ให้ทำเยอะมากนะฮะถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม GuardianTales กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ